มังกรหยกภาค สอง ปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ สามสิบ “เอี้ยก้วย”กับ “เซียวเหล่งนึ่ง” เขาและนางจะทำอย่างไรดีกับเรื่องราวเลวร้ายที่ผ่านเข้ามา การจะสังหาร “ก๊วยเจ๋ง” นั้นไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาและนางคิด มันไม่ใช่แค่ “ก๊วยเจ๋ง” นั้นมีวรยุทธ์สูงส่ง แต่ “ก๊วยเจ๋ง” เป็นคนที่ช่วยเหลือเมืองเซียงหยางและชาวบ้านเอาไว้มากมาย ทุกๆคนก็รักเขา และสิ่งที่สำคัญก็คือ “เอี้ยก้วย” เองที่ไม่กล้าลงมือ เพราะในใจเขานั้นก็ยังคัดค้านกันอยู่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปไปรับชมรับฟังกันได้เลยก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน เรานั้นก็อยากจะขอเพียงหนึ่งไลค์แค่เพียงกดลูกมือที่อยู่ใกล้ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา “ก๊วยเจ๋ง”ปรึกษากับอึ้งยง เขานั้นเป็นห่วงว่า “เอี้ยก้วย” จะมีปัญหาอะไรกับชีวิตหรือเปล่า เพราะ “เอี้ยก้วย” มีท่าทางแปลกๆ เซียวเหล่งนึ่งก็เลี่ยงการตอบคำถามแปลกเหมือนกัน ปกตินางจะเป็นคนตรงไปตรงมา มีอะไรก็จะพูดเลย อึ้งยงเตือน “ก๊วยเจ๋ง” ว่าถ้าหาก “เอี้ยก้วย” มาแบบไม่ประสงค์ดีแล้วแล้วก็เขานั้นก็ควรที่จะระวังเอาไว้ “ก๊วยเจ๋ง”ยังคงคาใจเรื่องพ่อของ “เอี้ยก้วย” ว่าเขานั้นจำเป็นจะต้องเล่าความจริงให้ “เอี้ยก้วย” ฟัง เป็นเพราะเอี้ยคังนั้นเลือกเดินทางผิดเอง และเขาก็ทำตัวเองจนตาย อึ้งยงยังรู้สึกผิดอยู่เสมอที่เอี้ยคังตายก็เพราะพิษจากตัวนาง ถึงนางจะไม่ได้สังหารเขาด้วยตัวเอง แต่นางก็มีส่วนในการตายของเอี้ยคัง หากก๊วยเจ๋งไปเล่าให้ “เอี้ยก้วย” ฟังแล้วนั้น เข้าใจมันก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็คงจะผิดใจกันไปตลอด ทุกการสนทนาของก๊วยเจ๋งอึ้งยงนั้น “เอี้ยก้วย” มาแอบได้ยินหมดแล้ว และรู้ว่าอึ้งยงเป็นสาเหตุจริงๆ จากปากของนาง ก๊วยเจ๋งเป็นห่วงเรื่อง “เอี้ยก้วย” กับเซียวเหล่งนึ่ง เขาไม่อยากให้ทั้งสองคนนั้นรักกัน เขาอยากให้อึ้งยงช่วยเจรจาเรื่องนี้กับ “เอี้ยก้วย” แต่ว่านางเคยพยายามแล้ว หากทั้งสองคนจะรักกันก็คงเป็นเรื่องของทั้งสองคน ตอนนี้นางเป็นห่วงกวยผูลูกสาวของนางมากกว่า ถึงจะคุยกันไปก็เท่านั้น เรื่องความรักของเด็กๆนั้นก็ให้เขาตัดสินใจกันเอง น่าจะดีที่สุด เด็กๆคงไม่คิดเหมือนผู้ใหญ่ อึ้งยงอยากให้ก๊วยเจ๋งตั้งชื่อให้ลูกคนที่สอง แต่เขาไม่ค่อยถนัด สุดท้ายแล้วอึ้งยงก็ตั้งชื่อเอง ถ้าหากเป็นผู้หญิงก็ชื่อว่ากวยเสี่ยง หากเป็นผู้ชายก๊วยเจ๋งอยากให้ชื่อว่ากวยพลู แล้วทั้งสองคนก็พากันกลับเข้าไปพักผ่อน “เอี้ยก้วย”ที่แอบฟังอยู่ทั้งหมดได้ยินทุกเรื่องราว เขานั้นรู้ว่าอึ้งยงเป็นคนเจ้าเล่ห์ต้องระวังไว้ให้ดี คืนนี้ต้องลงมือให้ได้ ตกดึกคืนนั้น “เอี้ยก้วย” มานอนกับก๊วยเจ๋งเหมือนเดิม แต่ว่าก๊วยเจ๋งยังไม่ได้นอนหลับ เขาเริ่มสังเกตว่าทำไม “เอี้ยก้วย” นั้นนอนแล้วหายใจแปลกๆ หรือว่า “เอี้ยก้วย” จะฝึกกำลังภายในจนลมปราณย้อนกลับ ก๊วยเจ๋งจึงคิดที่จะหาทางช่วย แต่ความจริงคือ “เอี้ยก้วย” ไม่ได้หลับจริงๆ เขาแกล้งหลับจึงหายใจไม่เป็นตามธรรมชาติของคนนอน “เอี้ยก้วย” กำลังจะหยิบมีดมาเพื่อสังหารก๊วยเจ๋ง แต่ก๊วยเจ๋งคิดจะช่วยเหลือ “เอี้ยก้วย” ก๊วยเจ๋งช่วย “เอี้ยก้วย” ควบคุมลมปราณ “เอี้ยก้วย” ก็ไม่ได้ใช้มีดเพื่อจัดการกับก๊วยเจ๋งอีกตามเคยตื่นเช้าขึ้นมาก๊วยเจ๋งยังช่วย “เอี้ยก้วย” เดินลมปราณอีก แต่อาการของเขาดีขึ้นมาก เพราะจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นอะไร “เอี้ยก้วย”ขอบคุณก๊วยเจ๋ง หากเขาช้ากว่านี้ก็อาจจะเป็นอันตรายได้ “เอี้ยก้วย”ต้องพูดแบบนั้นออกไป เพราะกลัวก๊วยเจ๋งจะจับได้ แต่ก๊วยเจ๋งนั้นเป็นห่วง “เอี้ยก้วย” มากกว่า เขาไม่ได้คิดไม่ดีกับ “เอี้ยก้วย” หรือระแวงเลยแม้แต่น้อย “เอี้ยก้วย”ไม่อยากให้ก๊วยเจ๋งบอกเรื่องนี้กับอึ้งยง เพราะถ้าหากนางรู้แผนการของเขาต้องแตกแน่นอน “เอี้ยก้วย”จึงพยายามเปลี่ยนเรื่อง เขาถามว่าแถวนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวหรือไม่ เขาจะพาเซียวเหล่งนึ่งไปเที่ยว ก๊วยเจ๋งจึงได้แนะนำสถานที่ พูดไปก็สอน “เอี้ยก้วย” ไปด้วย แต่ในใจของ “เอี้ยก้วย” นั้นคิดว่าทำเป็นพูดดีไปเถอะ ตัวเองเป็นคนสังหารพ่อของเขา แต่มาทำเป็นพูดในสิ่งที่ดี ทำให้ “เอี้ยก้วย” สงสัยว่าก๊วยเจ๋งนั้นเป็นคนยังไงกันแน่ “เอี้ยก้วย”สงสัยว่าชาวฮั่นจะปกป้องเมืองเซียงหยางได้หรือไม่ แต่ก๊วยเจ๋งก็ยังไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกัน ตอนนี้ทำได้แค่เพียงต่อสู้และทำให้ดีที่สุด ถึงแม้ตายไปก็ไม่เสียดายชีวิต ในตอนนั้นเองผู้เฒ่าลู่อูคาก็มาแจ้งข่าวว่าทหารมองโกนั้นบุกเมืองเซียงหยางแล้ว พวกเขาจึงต้องออกไป เพื่อดูเหตุการณ์ที่ประตูเมืองนั้นมีผู้ลี้ภัยมาขอเข้าเมืองเซียงหยางมากมายแต่แม่ทัพของเมืองไม่ยอมเปิดให้เพราะกลัวว่าจะมีสายลับมองโกปนเข้ามาแต่ก๊วยเจ๋งไม่อยากให้ทอดทิ้งชาวบ้านต่อให้มีสายลับปะปนเข้ามาเขาก็จะจัดการเองในที่สุดแม่ทัพหลีก็ยอมเปิดประตูเมืองเพื่อให้ชาวบ้านเข้ามาแต่ว่าทหารมองโกก็เริ่มบุกเข้ามาเช่นกันแม่ทัพหลีจึงสั่งให้ปิดประตูเมืองแต่ก๊วยเจ๋งไม่ยอมเพราะชาวบ้านยังเข้ามาไม่หมดเลยพวกเขาจึงจะลงไปต่อสู้กับทหารมองโกด้วยตัวเองก๊วยเจ๋งและจอมยุทธคนอื่นๆยกเว้นเอี้ยก้วยลงไปต่อสู้กับทหารมองโกพวกเขาสามารถต้านทานทัพมองโกได้แต่จำนวนทหารที่มีมากพวกเขาอาจจะต้านทานไม่ไหวแต่ก๊วยเจ๋งขอให้คนอื่นๆกลับเข้าไปในเมืองและปิดประตูเอาไว้ก่อนส่วนตัวเขาจะต้านทานทหารเอาไว้ทุกๆคนต่างเป็นห่วงก๊วยเจ๋งตอนนี้ก๊วยปูเองก็มาเหมือนกันและขอร้องให้ทุกคนลงไปช่วยรวมถึงเอี้ยก้วยด้วยเขาจึงให้ปล่อยเชือกลงไปเพื่อให้ก๊วยเจ๋งนั้นปีนขึ้นมาแต่ก๊วยเจ๋งก็ตัดเชือกนั้นทิ้งไปเพราะทหารมองโกนั้นก็ปีนขึ้นไปได้ด้วยเช่นกันเอี้ยก้วยจึงรอดูสถานการณ์ก่อนกุบไลข่านนำทัพมาด้วยตนเองและเหล่าจอมยุทธมองโกก็มาด้วยรวมถึงราชกูจักรทองก็มาเช่นกันทหารมารายงานว่าไม่สามารถบุกได้เพราะก๊วยเจ๋งนั้นกำลังต้านทหารทั้งหมดอยู่แต่ไม่มีใครสามารถเข้าไปต่อสู้กับก๊วยเจ๋งได้เลยกุบไลข่านเสียดายที่ไม่มีคนเก่งๆเหมือนกับก๊วยเจ๋งไม่อย่างนั้นคงบุกเมืองเชียงหยางได้สำเร็จไปแล้วราชกูจักรทองจึงได้ขอธนูจากทหารเขาเล็งไปที่ก๊วยเจ๋งที่กำลังต่อสู้อยู่เมื่อยิงธนูออกไปก็ไปตัดเชือกที่ส่งลงมาให้ก๊วยเจ๋งอีกครั้งเขานั้นกำลังจะล่วงลงไปและมีปลายหอกของทหารมารออยู่เอี้ยก้วยคิดแล้วคิดอีกว่าจะช่วยก๊วยเจ๋งดีไหมแต่สุดท้ายเขาก็หย่อนเชือกลงมาช่วยและดึงก๊วยเจ๋งขึ้นไปราชกูจักรทองก็ยิงธนูมาอีกครั้งส่วนก๊วยเจ๋งก็ยิงธนูกลับไปเช่นกันลูกธนูของก๊วยเจ๋งนั้นพุ่งตรงไปทำลายคันธนูของราชกูจักรทองและก๊วยเจ๋งก็รับธนูของราชกูจักรทองได้ง่ายๆเขายิงกลับไปอีกลูกธนูลูกที่สองของก๊วยเจ๋งก็พุ่งไปทำลายธงของทหารมองโกทหารเริ่มเสียขวัญกุบไลข่านจึงสั่งให้ถอยทัพกลับไปก่อนชาวเมืองเชียงหยางดีใจกันมากที่ป้องกันศึกมองโกครั้งนี้เอาไว้ได้ทุกๆคนกล่าวชื่นชมและขอบคุณเอี้ยก้วยที่ช่วยชีวิตของก๊วยเจ๋งในวันนี้และการกระทำของเขานั้นได้ช่วยเมืองเชียงหยางเอาไว้ด้วยแต่ว่าเอี้ยก้วยดูไม่ค่อยจะรู้สึกยินดีหรือร้ายอะไรเลยเขากลับมีท่าทางเฉยๆก๊วยเจ๋งยังคงเป็นห่วงเรื่องลมปราณของเขาจึงได้ถามเข้าไปต่อหน้าทุกคนแต่เอี้ยก้วยบอกว่าตอนนี้เขาเป็นปกติดีแล้วไม่มีปัญหาเมื่อทุกอย่างราบรื่นดีแล้วทุกคนต่างแยกย้ายกันไปพักผ่อนอึงหยงสงสัยในท่าทีของเอี้ยก้วยนางจึงมาถามก๊วยเจ๋งเรื่องที่เขานั้นเป็นห่วงการฝึกลมปราณของเอี้ยก้วยตอนแรกก๊วยเจ๋งจะไม่ยอมบอกเพราะได้สัญญากับเอี้ยก้วยเอาไว้แต่ก็ต้องยอมบอกอึ้งยงจนได้นางจึงได้รู้ว่าสาเหตุที่ก๊วยเจ๋งปีนกำแพงเองไม่ได้เป็นเพราะถ่ายเทพลังลมปราณให้กับเอี้ยก้วยไปก่อนหน้านี้ปกติกำแพงแค่นี้ก๊วยเจ๋งปีนได้สบายมากและนางก็เดาได้ว่าเอี้ยก้วยกับเซียวเหลงนึ่งที่มาเมืองเซียงหยางในครั้งนี้ทั้งสองคนต้องมาทำร้ายก๊วยเจ๋งอย่างแน่นอนแต่ก๊วยเจ๋งยังคงเชื่อใจเอี้ยก้วยและบอกให้อึ้งยงไปพักผ่อนนางกำลังท้องกำลังไส้อึ้งยงขอให้สิ่งที่นางคิดนั้นไม่เป็นความจริงเซียวเหลงนึ่งสงสัยว่าทำไมเอี้ยก้วยช่วยเหลือก๊วยเจ๋งทั้งทั้งที่คิดจะมาสังหารถ้าไม่กล้าสังหารก็ปล่อยให้เขาตายไปในสนามรบนั่นอาจจะเป็นหนทางออกที่ดีกว่าไม่ใช่หรือแต่เอี้ยก้วยเห็นความจริงแล้วว่าก๊วยเจ๋งเป็นคนจิตใจดีมากขนาดชาวบ้านที่ไม่ได้เป็นญาติกับเขาเขายังเอาชีวิตตัวเองลงไปเสี่ยงช่วยเหลือเมื่อเห็นแบบนั้นเอี้ยก้วยก็อดที่จะช่วยเหลือก๊วยเจ๋งตอนในสนามรบไม่ได้และเขาก็ไม่เชื่อว่าก๊วยเจ๋งจะสังหารพ่อของเขาเซียวเหลงนึ่งบอกว่านางจะไปจัดการกับก๊วยเจ๋งด้วยตัวเองแต่เอี้ยก้วยห้ามเอาไว้เพราะว่านั่นมันเสี่ยงมากๆกรุ๊ปไลขานและจอมยุทธมองโก กำลังเสวนากันเรื่องที่เอี้ยก้วยไม่ช่วยเหลือในการต่อสู้กับก๊วยเจ๋งพวกเขามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันแต่กลุ่มไหลขานยังคงเชื่อว่าเอี้ยก้วยนั้นอยากจะลงมือสังหารก๊วยเจ๋งด้วยตนเองพวกเขาต้องกำจัดก๊วยเจ๋งให้ได้เพื่อการบุกยึดเมืองเซียงหยางที่ง่ายเอี้ยก้วยกับเซียวเหล่งนึ่งออกมาเดินเล่นในยามดึกพวกเขายังคิดว่าจะมีโอกาสรอดจากพิษดอกรักและได้ใช้ชีวิตร่วมกันในตอนนั้นก็ได้ยินเสียงก๊วยผูกับเซียวอู่คุยกันอยู่เขาและนางจึงได้ยินเรื่องราวของทั้งสองคนเซียวอูนั้นสารภาพกับก๊วยผูว่าเขานั้นมีใจให้กับนางแต่นางไม่ได้ตอบรับนางบอกว่านางไม่อยากเลือกระหว่างต้าอู่หรือเซียวอู่เพราะสองพี่น้องจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องเสียใจและนางก็จะไม่ยอมแต่งงานกับเอี้ยก้วยอีกด้วยถึงแม้พ่อนางจะบังคับก็ตามและเรื่องนี้แม่ของนางก็ไม่สามารถช่วยเหลือนางได้อีกด้วยตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาพูดกันเรื่องความรักถ้าเขาทำผลงานได้นางก็จะพิจารณาแล้วเสี่ยวอู่ก็กลับไปพักผ่อนแต่ว่าต้าอู่ที่แอบฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ออกมาเหมือนกันเขามาขอคำตอบจากก๊วยผู้เช่นกันแต่ว่าก๊วยผู้นางเองก็ยังคงสับสนในความรักหากสองพี่น้องต้าอู่เสี่ยวอู่มีเพียงคนเดียวก็คงจะเลือกได้ไม่ยากเลยเอี้ยก้วยถามเซียวเหลิงนึ่งว่าหากนางนั้นต้องตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับก๊วยผู้นางจะเลือกใครสุดท้ายเซียวเหลิงนึ่งก็เลือกเอี้ยก้วยทำให้เขาดีใจที่นางยังคงหนักแน่นในความรักต้าอู่เสี่ยวอู่ตกลงกันว่าจะไปสังหารกรุ๊ปไลขานเพื่อได้รับความดีความชอบและได้แต่งงานกับก๊วยผู้แต่พวกเขาจะไม่แย่งกันจะสู้กันอย่างตรงไปตรงมารุ่งเช้าทุกคนหาต้าอู่กับเสี่ยวอู่ไม่เจอเอี้ยก้วยคิดว่าเขาทั้งสองคนต้องไปสังหารกรุ๊ปไลขานแน่ๆหากอยากรู้ให้ถามก๊วยผู้ดูเอาเองนางจึงได้เล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังและไม่คิดว่าสองพี่น้องจะกล้าทำถึงขนาดนี้ในตอนนั้นฮัวตูก็มารอพบก๊วยเจ๋งที่ประตูเมืองฮัวตูนำกระบี่และจดหมายมาให้ก๊วยเจ๋งข้อความในนั้นเป็นการเชื้อเชิญให้ก๊วยเจ๋งไปที่ค่ายทหารมองโกเพื่อพบปะกับกุบไลข่านโดยคนที่เขียนมาเชิญก็คือราชครูจักรทองซานฟงไม่อยากให้ก๊วยเจ๋งไปตามแผนของมองโกถึงแม้ทั้งสองคนจะเป็นลูกชายของเขาก็ตามแต่ก๊วยเจ๋งต้องไปเพราะคิดว่าจะมีผลต่อกำลังใจของทหารก๊วยเจ๋งจึงถามเอี้ยก้วยว่ามีแผนการหรือความคิดอย่างไรเอี้ยก้วยบอกให้ก๊วยเจ๋งไปพร้อมกันกับตัวเขาและเซียวเหล่งนึ่งหากมีอะไรก็จะสู้กับมองโกได้อย่างไม่กังวลแต่อึ้งยงยังคิดระแวงอยู่นางจึงขอให้เซียวเหล่งนึ่งนั้นอยู่กับนางไปก่อนนางให้เหตุผลไปว่าหากนี่เป็นแผนการล่อเสือออกจากถ้ำแล้วพวกมองโกนั้นบุกมาตลบหลังใครจะอยู่ช่วยเหลือพวกนางที่เมืองเซียงหยางนั่นทำให้เอี้ยก้วยต้องคิดหนักและต้องตามน้ำไปก่อนหากต่อต้านแผนการจะเสียเอาได้และเอี้ยก้วยกับก๊วยเจ๋งก็เดินทางไปยังค่ายทหารมองโกกันสองคนเมื่อมาถึงค่ายทหารกรุ๊ปไลขานก็ออกมาต้อนรับก๊วยเจ๋งด้วยตัวเองเขาพูดถึงอดีตที่ก๊วยเจ๋งเคยอยู่ที่มองโกมาก่อนเมื่อทักทายกันเสร็จแล้วก๊วยเจ๋งก็เข้าประเด็นทันทีกรุ๊ปไลขานจึงได้ให้นำตัวของต้าอู่เสี่ยวอู่ออกมาสองพี่น้องถูกจับมัดตัวเอาไว้แต่ก๊วยเจ๋งให้สัญญาว่าจะพาทั้งสองคนกลับไปเขาไปปล่อยเชือกที่มัดทั้งสองพี่น้องเอาไว้ก๊วยเจ๋งใช้กำลังภายในทำลายเชือกที่มัดเอาไว้ได้อย่างง่ายดายทำให้ทุกคนที่นี่รวมถึงจอมยุทธมองโกนั้นตกใจในความสามารถของเขาก๊วยเจ๋งคิดแล้วว่าเหตุการณ์ต่อไปอาจจะแย่แน่ๆคงต้องมีการปะทะกันเขาไม่อยากให้ต้าอู่เสี่ยวอู่อยู่ที่นี่และเป็นภาระจึงบอกให้ทั้งสองคนกลับไปก่อนส่วนตัวก๊วยเจ๋งและเอี้ยก้วยจะยังคงอยู่ไม่ได้เจอคนที่รู้จักกันนานแล้วจะอยู่คุยด้วยกันสักหน่อยและตอนนี้กุบไลข่านก็สัญญาว่าจะปล่อยตัวทั้งสองคนแล้วคนอื่นๆก็คงจะไม่กล้าขัดคำสั่งของกุบไลข่านและก็เป็นอย่างนั้นจริงๆไม่มีใครกล้าขัดขวางการปล่อยตัวของสองพี่น้องต้าอู่เสี่ยวอู่จึงทำให้ต้าอู่เสี่ยวอู่รีบกลับไปที่เมืองเซียงหยางด้วยความเป็นกังวลว่าก๊วยเจ๋งจะได้รับอันตรายหรือไม่แต่พวกเขาก็ต้องกลับไป พวกเขานั้นร่วมรับประทานอาหารกัน กุบไลข่านไม่อยากให้ก๊วยเจ๋งรับใช้ฮ่องเต้ที่ไม่ฉลาด และขุนนางชั่วของเมืองนี้ เขาอยากให้ก๊วยเจ๋งมาร่วมมือกับมองโก หากได้ก๊วยเจ๋งมาร่วมทัพแล้วก็คงไม่มีอะไรต้านทัพมองโกได้อีกต่อไป แต่ก๊วยเจ๋งนั้นจะไม่ยอมทรยศต่อแผ่นดินตัวเองแน่นอน แล้วเรื่องราวตอนที่ สามสิบ ก็ได้จบลง การทำชั่วนั้นเป็นเรื่องง่ายเพียงแค่ปล่อยใจก็ทำชั่วได้เลย การทำชั่วนั้นห้ามปล่อยปละละเลย ถ้าหากทำเฉยก็อาจจะเคยตัว การทำชั่วนั้นต้องเกรงกลัว ผลที่ตามมานั้นมั่วจนยากจะควบคุม การทำชั่วนั้นเหมือนฝังตัวเองลงหลุม ถ้าหยุดไม่ได้ก็ตายทั้งเป็น เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับมังกรหยกภาค สอง ปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ สามสิบ กองทัพมองโกที่ลุกลามในตอนนี้เริ่มจะหนักขึ้นเรื่อยๆ เอี้ยก้วยตัวเขานั้นจะสามารถสังหารก๊วยเจ๋งได้ไหม หรือเขาจะเปลี่ยนใจ เพราะสถานการณ์ก็เป็นใจอยู่หลายครั้งแต่เขาก็ยังไม่ลงมือ ก๊วยเจ๋งที่เข้าไปในค่ายทหารมองโกจะออกจากที่นั่นโดยดีหรือไม่เป็นแบบไหน หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังคลิปจนจบ ขอให้รับชมรับฟังคลิปกันอย่างมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ